โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุทธิพัฒน์ ลักลาภเจริญครับ ชื่อเล่นชื่อแม็กครับ รหัสนักศึกษา 663040529-4 ครับ จากสาขาระบบอิเล็กทรอนิกส์ครับผม โอเค ผมก็ตอนนี้จากโจทย์ผมก็ทำตามที่อาจารย์บอกเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือเซฟไฟล์นี้ไว้ที่เดียวกันกับไอ้ไฟล์ที่จะทำใหม่อีกอันหนึง ก็คือไฟล์ที่นำเข้าอะไรประมาณนั้น from exam ให้เอาโค้ดนี้ไปใส่ในบรรทัดแรกของไออันที่เขียนใหม่เพื่อนำเข้าก็ประมาณนั้น โอเค ผมจะมาไปด้วยความรวดเร็วนะครับ เพราะว่าจากโจทย์ละผมต้องพูดหลายอย่างเลย โอเคครับผมจากข้อ 2 เราเขียนโค้ดต่อท้ายนะครับผม เขียนโค้ดหาจำนวนสมาชิก โอเค ผมตอนนี้ผมก็เซตอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าเลขคี่ให้เขียนโค้ดหาค่า maximum ซึ่งผมเป็นเลขคี่นะครับผมรหัสผมเป็น 529 9 เป็นเลขคี่นะ หรือถ้าอาจารย์บอกว่าเลข 4 อันนี้ผมก็ขออภัยด้วย ผมว่าน่าจะเป็นเลข 9 นะ ถ้าจากการที่ผมเข้าใจ <laughs> โอเคครับผมต่อเลย โอเค ชึบชับชึบชับ อันนี้ของพวกเลขคู่ อันนี้ผมไม่อ่านแล้วกัน แสดงผลที่ได้ โอเค เขียนโค้ดหาค่าเฉลี่ย โอเค และแสดงผล แสดงว่าเขียนทีละอัน แล้วก็แสดงผล เขียนทีละอัน แล้วก็แสดงผล ต่อมาครับก็คือเรียงผลคะแนนสอบจากมากไปน้อย แล้วปริ้นออกมาแสดง แล้วก็แสดงผล โอเค ผมจะทำตามแบบนี้เป๊ะๆเลยนะ เพราะว่าผมก็เซตอะไรของผมเรียบร้อยแล้ว ผมก็ตั้งโจทย์ของผมแล้ว โอเค ใช่ไหมไฟล์นี้โอเคถูกละโอเค เดี๋ยวผมก่อนอื่นผมจะเพิ่มขนาดฟอนต์ให้อาจารย์เห็นแบบชัดเจนก่อน อันนี้ผมลืมตั้งสัก20 20เท่าไหร่ดี22แล้วกัน โอเค หวังว่า โอเค จะใหญ่นะ เดี๋ยวผมขอเอาterminal ออกก่อนนะครับ โอเค ผมก็ตั้งอย่างนี้เลย แต่ผมขอ sharp ไว้ก่อน ผมขอ sharp ก่อน กันพลาดกันพลาด โอเค ไออันเนี้ยผมจะไว้ในช่วงสุดท้ายนะ หลังจากที่ผมทำเสร็จหมดละเดี๋ยวผมค่อยนำเข้าทีเดียว โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายกันก่อน ที่ทำไมผมเขียนว่า key ขีด value อย่างเงี้ยมันจะส่งผลในตอนที่ผมซอสออกมา ก็คือการเรียบเรียงอันเนี้ยจะเป็น key มีค่าเป็น string ส่วนอันเนี้ยจะเป็น value มีค่าเป็น integer เดี๋ยวเราจะพูดกันทีหลัง แต่ตอนนี้เรามาเขียนโค้ดกันก่อนเลย ก็คือจำนวนของนักเรียนหรือนักศึกษา ผมใช้คำสั่งว่า length นะครับผม ก็เขียนง่ายๆเลย ก่อนอื่นผมตั้งตัวแปรมาก่อน เอาเป็น ผลรวมเหมือนกันเพราะว่าผมตอนผมหัดทำผมก็เขียนผลรวม หรือผมเขียน number of อะไรก็ได้ อันนี้มันเป็นตัวแปร เราเขียนอะไรก็ไปลงไปก็ได้ number student แล้วผมก็ใช้คำสั่ง range นะครับผม นี่ไง range ของอะไร range ของเซตนี้ เซตนี้มีชื่อว่า mid exam โอเค แล้วหลังจากนั้น เราก็จะปริ้นมันออกมา แต่ผมจะปริ้นให้มันดูสวยๆงามหน่อย เขียนว่าอะไรดี เอาเหมือนชื่อด้านบนแล้วกัน number of student ชึบชึบ number of student เติม s แล้วกัน in class ก็ใส่เข้าไป ก็คือตัวแปรตัวด้านบนซ้ายตรงนี้ โอเค หรือผมจะก๊อปมาก็ได้อะผมจะก๊อปมาก็ได้ ปั๊บ ก็ประมาณนี้ แล้วผมก็จะลอง run ให้อาจารย์ดู ใช่ปะตามที่อาจารย์ต้องการผมก็ลอง run ก็จะเห็นว่า number of student in class เท่ากับ 42 ตามที่ผมต้องการเลย โอเค ปั๊บ ถามว่า 42 จริงไหมอ่ะผมมาเช็คดู ปึ๊บ ผมนับตั้งแต่ 4 นะ 4 จึ๊บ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 ลากลงมาถึง 45 ใช่ไหมวะ 4 ถึง 45 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค ก็หมายความว่า 3 ลบ นี่ก็คือ 3 นะ 3 ลบกับ 45 ได้เท่าไหร่ 42 ถือว่าถูกต้อง โอเค <laughs> โอเคครับ เราจะต่อมาก็คือค่า max นะครับผม max ก็ หมายความว่าผมอ่ะจะเอา value นะ ผมจะเอาตรง value นะ ก็คือ ตรงนี้ ว่าใครอ่ะมันสูงที่สุดประมาณนั้นผมจะไม่เอาตรง key นะ ก็ประมาณนั้น เพราะว่าผมต้องการรู้ว่าใครคะแนนสูงที่สุดอะไรประมาณนั้น อาจจะมีคน ไม่ใช่สิ เขามันถามว่า คะแนนสูงที่สุดอยู่ที่เท่าไหร่ เออต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า ผมก็เขียนไปปกติตั้งตัวแปรไป max score ผมก็จะเอาเป็น ก็คำสั่ง max ก็ปกติ Max ของอะไร max ของ mid ไม่ใช่ทารก <laughs> max ของ mid นี่ ก็แบบนี้แล้วผมก็ปริ้นออกมา ช่วงนี้ยังง่ายอยู่ช่วงนี้ยังง่ายอยู่เอ้าผมเผลอกด2ตัว ชื่อว่าอะไรดี maximum Score maximum score is อันนี้เราจะไม่เติม s กันนะ ในตามหลัก grammar แล้ว <laughs> โอเคครับผมโทษทีครับ โอเค แล้วก็ใส่ค่าตัวแปรทางบนซ้ายของผมไป นี่ไง มันก็ขึ้นมาให้ผม มันก็ enter ไปปุ๊บ ถามว่าเช็คได้จริงไหม เราก็เช็คเลย จริงๆ กดตรง run ตรงนี้ก็ได้ หรือ Ctrl F5 หรือว่า run ตรงนี้ก็ได้ คือแล้วแต่สะดวกเลย อ้าวทำไมขึ้นแบบนี้ อ๋อ เพราะว่าสาเหตุที่ขึ้นแบบนี้ เพราะว่ามันเอาค่าตัวนี้ไง แต่ว่ามันมีวิธีอยู่ครับผม ก็คือก็แค่ผมใส่เป็น value ผมลืมบอกไป ไม่ผมลืม ผมแค่ลืม <laughs> โทษทีครับอาจารย์ เอ้า ผมกดผิดอีกแล้ว โอเค แล้วผมก็ใส่ตาม step ไป เพื่อบอกแบบนี้เลย แบบนี้เลย ความหมายแบบนี้เลย แต่ผมแปลไม่ออก อันนี้คือผมชินจาก HTML มาเลย โอเค ก็บอกว่าอะไร นี่ไง number student ชึบชึบ sharp เท่ากับ 42 แล้วก็มี maximum score is 89 ถามว่าจริงไหมอ่ะ เรามานั่งเช็คกันดีกว่า เดี๋ยวผมขอ X terminal ก่อนเออ อ่ะ คนนี้ 89 ในสายตาผมนะ มันสูงสุดนะตอนนี้ มีใคร 89 อีกไหมอ่ะ คนนี้ก็ 89 ไม่มีมากกว่า 89 นะ ถ้ามากกว่า 89 ต้องขึ้นเลขหลัก 9อะตรงนี้ ก็ต้องเป็น 90อะแสดงว่าหมายความว่า 89 สูงสุดคือจริงนะครับผม โอเค แล้วเราก็จะมาต่อตรงที่ average หรือว่าค่าเฉลี่ยกันเลยนะครับผม หรือว่า score rating อะไรประมาณนั้น แต่ว่าผมชอบคำว่า average มากกว่า ก่อนอื่นนะผมจะต้องหาผลรวมก่อน ผมก็หาอย่างนี้ อุ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เมื่อกี้อย่าเพิ่งตกใจอะไรนะอาจารย์ ผมก็หาผลรวมก่อน ผลรวมก็ sum ใช่ไหมครับผม แต่ผมต้องตั้งตัวแปรขึ้นมาก่อน ผมก็เลยตั้งเป็น sum score นะครับผม sum underscore score <laughs> มันมือเลย ผมก็ใช้คำสั่ง sum ปั๊บ ตามที่มันให้มาเลย มันก็บอกว่าชึบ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 ข้างในควรเป็นอย่างนี้นะ ผมก็ sum อะไร sum mid เหมือนเดิมนะมือลั่นอีกแล้ว แต่ผมจะต้องเอาจากข้อผิดพลาดของครั้งที่แล้วก็คือ ผมไม่ได้ใส่ value ใช่ไหมรอบนี้ผมก็จะใส่ value ไปตาม step ปั๊บ ก็ใส่วงเล็บเหมือนเดิม เพื่อเป็นค่าข้างใน แล้วผมก็จะถามว่าจะปริ้นดีไหมผมว่าควรปริ้นดีกว่า เพื่อเช็คก่อนว่ามันใช่หรือเปล่า Print sum มือลั่น sum เอ้ย sum underscore sum underscore score underscore โอเค เมื่อกี้ผมหลงปุ่ม เอาเป็น sum so excuse me no study โอเค อันนี้ผมลอง อันนี้คือไม่ได้อยู่ในโจทย์นะ แต่ว่าผมแค่อยากจะลองเช็คดูเฉย โอเค ถือว่าตามนี้เลย ถือว่าตามนี้เลย <laughs> โอเค sum score ก็เท่ากับ 2,893 ผมคงไม่นั่งบวกนะ ถือว่าผมคงไม่นั่งบวก โอเค ผมลบไปนี้กัน เอาเป็นว่าผมรู้ค่ามาละ ต่อมาผมก็จะหา average ผมควรเขียนว่า AVR ดิ average เขียนเต็มแล้วกัน underscore score ถือว่ามันเป็นตัวแปรแล้วนะ ผมก็แค่เอา sum score เอาผลรวมทั้งหมดหารด้วยจำนวนนักเรียนนะ ผมเอาจำนวนนักเรียน ก็หารปกติเลยจำนวนนักเรียนผมเอาจากไหน เอาจากตรงนี้ครับ นี่ไงจำนวนของนักเรียน ผมก็มีตัวแปรอยู่แล้ว ผมไม่ต้องตั้งหาใหม่นะ โอเค ผมก็ปริ้นออกมา print double quote มาก่อน ผมถนัด double quote ผมไม่ชอบ single quote เท่าไหร่ average โอ้ย มือเปี้ยนะ <laughs> average score is เฮ้ยผมว่าตรงนี้ไม่สวยเฮ้ยตรงนี้ก็ไม่สวยเหมือนกัน <laughs> ขออภัยครับอาจารย์ เสร็จแล้วก็เป็นAVR นี่เช็คก่อนเช็คก่อน Run Visual Debug ก็จะเห็นว่าค่าเฉลี่ยของผมอยู่ที่ค่าเฉลี่ยคะแนนอยู่ที่ 68.880952308 บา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 ไปผมอาจจะพูดผิด <laughs> โอเคครับผมก็ทำไปแล้ว3โจทย์นะ โจทย์ที่4เนี่ยผมให้น้ำหนักเลยว่ามันค่อนข้างจะยากนิดนึงนะเพราะว่าผมแบบต้องไปหาข้อมูลมาหลายที่เลย หลายที่เลย หลายที่เลย อันนี้แบบว่าปวดหัวเลย แต่ก็สนุกนะ สนุกนะ ก็ sort ผมจะแปลนี้ก่อน sort descending ก็แปลง่ายๆ ก็แบบว่าเรียงลำดับจากมากไปน้อยผมก็ก่อนอื่นผมขอตั้งตัวแปรก่อนนะ อ๋อ ที่นี่เขาใช้คำสั่งนี้อ่ะ ผมเอาเป็นอ่ะ sort ed ก็ ed sort score แล้วกัน score ไม่เติม s นะ ตอนนี้ผมปกติแล้วถ้าเราจะเรียงลำดับจากมากไปน้อย เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูก่อนแป๊บนึงนี่ อันนี้คือผมยกตัวอย่างถ้าเราจะเรียงลำดับจากมากไปน้อย เราจะใช้คำสั่ง sort แล้วก็ตามด้วย reverse เท่ากับ true ก็ถามว่าผมเช็คยังไง ผมเช็คยังไงอะไรประมาณนี้ผมเช็คแบบนี้ ผมว่าโค้ดนี้มันใช่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ผมก็ลองดูแป๊บนึงอินเทอร์เน็ตผมอาจจะช้าไปนิดนึง คลิปนี้อาจจะนานหน่อย แต่ผมว่าอร่อยแน่ดูจากผมก็ดูจากว่าดูจาก list นี้ list ทางซ้ายเนี่ย150 65 82 23 มันไม่เรียงกันใช่ไหมครับ แต่ว่าเมื่อเอามาใส่ปุ๊บ list แล้ว dot sort ตามด้วย reverse แล้วเราก็ลอง print list นี้ออกมา สรุปแล้วผลออกมาเป็นอย่างนี้ก็คือมันเรียงกัน แสดงว่าคำสั่งนี้ถูกต้องตามที่ผมต้องการที่ผมจะใช้แต่ตอนนี้ผมลองเขียนไป ปรากฏผมเขียนแบบนี้เลย สนุกเดี๋ยวผมทำให้ดูตอนแรกผมเขียนแบบนี้ ตอนแรกนะ reverse ผมอยู่ไหน reverse เท่ากับ true ตอนแรกผมเขียนแบบนี้ สรุปแตก เพราะอะไร เพราะอะไร เพราะว่าตรงนี้ผมลืมใส่item ความหมายของ item คืออะไร คือก้อนนี้ ก้อนนี้ ปกติแล้วถ้าปกติผมใส่คำสั่ง value ใช่ไหมก็หมายความว่าผมเอาแค่ค่าข้างหลังมา แต่ว่าถ้าผมเอา item ผมจะเอาทั้งข้างหน้าและข้างหลัง เอาทั้งข้างหน้าและข้างหลังตัวนี้มาทีละบล็อกทีละบล็อก ประมาณนั้นครับผม โอเค ผมเลยใช้ item แล้วปรากฏว่าผมตอนที่ผมทดลองนะ มันแตกอีก ผมก็เลย เอ๊ะ มันแตกเพราะอะไร มันแตกที่ผมปริ้นผิด ผมปริ้นตอนผมปริ้นผมใช้ for loop นะผมก็ เอ๊ะปริ้นถูกแล้ว แล้วก็ผมก็ลองหาข้อมูลต่อ อันนี้ผม x ออกแล้วนะผมก็เลยหาข้อมูลต่อ สรุปแล้วการเรียบเรียงครั้งนี้มันจะต้องเป็นฟังก์ชันโดยนี่ไงครับผมก็คือต่อเนื่องจากไอเรียงมาจากมากไปน้อยเลย You can ชุบชุบชับชุบชับชุบชับเอาเป็นว่ามันจะมี keyword หลักๆ ก็คือ key เท่ากับฟังก์ชัน ฟังก์ชันนี้คือจะเป็นฟังก์ชัน differential หรืออะไรต่างๆ นานา คือตัวอย่างก็เป็น differential ก็มีหลายตัว มีหลายตัวอย่างเลยแล้วผมก็ลอง เอ๊ะ มันจะเป็นฟังก์ชันอะไรนะ มันก็ต้องเป็นฟังก์ชันที่สามารถแยกค่ามันออกมาได้ และผมก็ไปหาข้อมูลจนได้มา ก็คือเป็นฟังก์ชันตัวนี้ครับผม ฟังก์ชันที่มีชื่อว่า lambda นะครับผม ฟังก์ชันนี้มันจะมีประโยชน์ในไอกรณีที่แบบว่าฟังก์ชันนิรนามครับผมในฟังก์ชันอื่น อ่ะพูดอย่างนี้อาจจะงงๆ ก็จะดูตัวอย่างไป ผมก็ดูตัวอย่างไปเรื่อยๆ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นะ ก็แค่ตั้งฟังก์ชันมา เหมือนตั้งสมการมาอะไรประมาณนั้น แล้วผมก็แทนค่าเข้าไป อันนี้คือในกรณีตัวอย่างแต่ตอนที่ผมมาประยุกต์ใช้จริงๆ ผมก็ลองทำอันนี้ดู exercise ผมก็สงสัยว่า exercise ทำไมเขาให้ผมทำมาแค่นี้ เขาแค่บอกว่า create lambda function that take one parameter แค่ parameter แค่ตัวเดียว ซึ่งหมายความว่า ผมอะเอ้ย ผิดอันผิดอัน ผมอะจะต้อง take parameter เข้าไป อ่ะผมเขียนแค่step แรกก่อนนะ เห็นไหมแค่ผมเขียนว่า key มันก็มีคำสั่ง key มาละ แสดงว่าคำสั่งนี้ใช้ได้จริง โอเค ผมก็เขียนไป lambda จริงๆคำสั่ง lambda นี้มันจะแบบ มันเป็นแบบว่าคำสั่งค่อนข้าง loop เลยนะ เออ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมมีปะผมไม่ได้เซฟไว้ โอเค ผมไม่ได้เซฟไว้ มันเป็นคำสั่งแบบว่า return อ่ะ มันเป็นคืนค่าทำเซตนี้เสร็จคืนค่ามาฝั่งนี้ เดี๋ยวผมขอทำต่อก่อน โอเค ผมจะเอาแบบนี้เลยนะ ผมจะเอาแบบนี้เลยผมแค่จะ take parameter ของผมเข้าไป ผมเป็น a คือจะเป็นตัวอะไรก็ได้ แต่ขอแค่สองตัวเนี้ยมันคือตัวเดียวกัน แค่นั้นเอง ระหว่าง a นี้กับ a เนี้ยผมจะเอาเป็น b ก็ได้ หรือผมจะเป็น x ก็ได้ ถ้า x ก็ง่ายดี แบบว่าหลายความหมาย แต่ว่าผมจะเอา a แล้วกัน อะไรประมาณนั้น ผมก็ลอง test ดู อันนี้มันหมายความว่ายังไง key เท่ากับ lambda a ต่อ a จริงๆ ผมต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าว่า มันเป็นฟังก์ชันที่ lambda แยกค่าที่เชื่อมกันอยู่ แยกค่าที่เชื่อมกันอยู่คือแยกยังไง แยกระหว่าง key กับ value ก็คือแยกค่าตัวนี้กับตัวเนี้ยเป็นคนละตัวกัน เพื่อให้ผมสามารถ ยังไงล่ะ สามารถปริ้นออกมาได้ แบบว่าปริ้นออกมาแบบมีแบบ เดี๋ยว จะเป็นยังไง รอดูแค่นั้นเอง โอเค เอาเป็นว่าตรงนี้ผมผ่านไปแล้ว ในการเรียบเรียงผมผ่านไปแล้ว แล้วผม ตอนผมปริ้นอ่ะ ผมปริ้นในคำสั่งของ for loop นะ เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดูอีกรอบนึงกัน คำสั่งของ for loop เอ้ผมก็ปริ้นไว้ละ for loop ก็มันเอาไว้ในการที่แบบว่าผม print list ออกมา อะไรประมาณนั้นปริ้นแบบว่า เนื้อหาภายใน list ภายในเซตนั้น ก็มีหลายตัวอย่างให้ผมเลย แต่ผมจะเอา ยกให้ดูแค่ตัวอย่างแรกแล้วกัน อัดอยู่ปะ อัดอยู่ โอเค แค่ตัวอย่างแรก ก็อย่างที่เห็นว่าใน list ของ fruit เนี่ย ใน fruit เนี่ย จะมี Apple Banana และก็ Cherry เป็นสมาชิก แล้ว for x ตอนนี้ เราตั้งค่าตัวแปรเพิ่มมาเป็น x นะ for x ในไหน in ในไหน ใน list ที่มีชื่อว่า fruit ก็คือตัวนี้ ผมก็ลองปริ้นออกมา ก็บังเอิญก็เป็นอย่างนี้เลย ก็เรียงเป็นอย่างนี้เลยครับผม อันนี้ในกรณีของการปริ้นนะครับผม ส่วนเรียบเรียงแล้วก็เรียบเรียงไปก่อนแล้ว เราเรียบเรียงเสร็จปุ๊บแล้วก็ปริ้นมาเป็นลำดับขั้น โอเค เดี๋ยวผมจะ มันอยู่ส่วนไหนของโลกนะ ผมก็ for เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อน ทำสาเหตุที่ทำไม เป็น A ต่อ A อย่างนี้ ผมอยากในคีย์ของผมอ่ะ ผมจะให้เป็นรหัสนักศึกษานะ มันก็เป็น student ID แล้วกัน เพราะว่ามันเรียกกันง่ายดี underscore id comma แล้วก็ตามด้วยคะแนนก็คือ score หรือ point อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น แต่ตามหลักแล้วผมเรียกว่า ถามว่าในไหน ใน อย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ถ้าเป็น mid exam ไม่ใช่ เพราะว่า mid exam เนี่ยมันคือ ต้องพูดยังไงดี ก็คืออันที่ยังไม่เรียงนะครับผม mid exam คือ list ที่ยังไม่เรียง แต่ว่า sort score เนี่ย อันเนี้ย ก็คือผมยัดไอ้ก้อนเนี้ยใส่ทางซ้าย ผมยัดทางขวาใส่ทางซ้าย ก็คือทางซ้ายตอนเนี้ยไอ้ sort score ของผมเนี่ย เออ คือมันเรียงมาแล้ว เรียงตอนนี้คือ มันเรียงเป็นลำดับแล้วว่า ใครมากสุด ใครน้อยสุด เออ แล้วก็แบบเรียงตามลำดับขั้นให้ผมเรียบร้อยแล้ว คือการที่ผมใส่ mid exam อย่างเงี้ย ตอนแรกผมทำแบบนี้ แต่มันผิด ผมก็เลย อ๋อ แม็ก เป็นอย่างนี้เอง ผมก็เลยใส่เป็นแบบนี้ แล้วผมก็จะปริ้น จริงๆผมก็เขียนต่อได้เลย จริงๆผมเขียนต่อ แป๊บนึงนะ ผมคิดก่อน ก็ปริ้นปกติดีกว่า จริงๆผมจะ enter ลงมาก็ได้แบบนี้ หรือผมจะเขียนบรรทัดเดียวก็ได้ ถ้าเขียนบรรทัดเดียวก็ประหยัดหน่อย แต่ว่ามันจะดูเป็นงงๆ ผม enter ลงมาดีกว่า เป็นใจละ แล้วตรงนี้เนี่ยตรงนี้ไฮไลท์เลย แบบว่าผมคิดว่า บางคนอาจจะตกหล่นไป ทำไมผมใส่ format ทำไมผมใส่ format string นี่แหละทีเด็ดเลย เพราะว่าในการปริ้นครั้งนี้ผมคิดว่า format string อ่ะน่าจะมีประโยชน์ แบบว่าทำให้ผมเขียนง่าย แบบไม่ต้องกำปั้นทุบดิน ไม่ต้องให้ผมเขียนยาวๆ ผมมีตัวอย่าง แค่นี้เลย มันอาจจะแบบดูงงๆหน่อย เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นปากกาก่อน ชึบ เป็นปากกานี้กัน โอเค ทุกคนเห็น จากอันนี้จะสังเกตได้ยังไง อันนี้ผมตัดออกนะ อันนี้ผมไม่เกี่ยว ในข้อนี้หมายความว่า list name เนี่ย list name เนี่ย มีสมาชิกคือ Bob แค่นั้นเลยครับผม แค่นั้นเลย และทำไมผมใช้ format string เห็นไหมตอนผมเขียน format string ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก็ประโยคปกติไป อันนี้เป็น single quote นะ อันนี้ก็เป็น single quote แล้วผมเอา ไอ้ list เนี้ยมาแปะได้เลย หมายความว่ายังไง หมายความว่า ผมสามารถสร้าง นี่ไง มันเลยเชื่อมกับตรงนี้ a ต่อ a แล้วก็ student ID <laughs> student ID กับ student เอ้ย กับ score ก็คือฝั่งนี้ ถามว่ามันจริงๆใน VS Code อ่ะมันเช็คได้ ก็แค่ผมเอาเมาส์ออกไปวาง ดูเมาส์ผมนะ เป็นพารามิเตอร์ เอาชิปไก่ละ จริงๆมันควรจะบอก จริงๆมันควรจะบอกนะว่าเป็น อะไรนะ เดี๋ยวผมแป๊บนึง ผมขอ test กัน ผมลองเป็น x ต่อ x นะ โอเค ก็ไม่บอกเหมือนกัน จริงๆมันควรจะบอกว่า อันเนี้ยคือ string ข้างหลังคือ integer โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยกัน เพราะว่าพูดแบบเนี้ยมันอาจจะงงๆหน่อย ก็คือเซตแรกของผมอะคืออันนี้ก็คือ student ID ผมก็ก๊อปอันนี้มาเลยก็ได้ ขี้เกียจพิมพ์ไม่ใช่หรอก แล้วก็ตามประโยคของคุณคุณจะเขียนอะไรก็ได้ประมาณนั้น แต่ว่าผมเขียนแบบนี้กัน ID แล้วก็เป็น score ดีกว่า score แล้วตามด้วย score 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 ถือว่าตัวแปรผมไม่ซ้ำอะไรอะอันไหนนะ สกอร์แล้วตามด้วยอะไรดี point แล้วกัน เพราะว่ามัน 52แต้มโอเค ประมาณนี้ แล้วผมจะลอง run ดู ในส่วนของตัวสุดท้ายนะ มันจริงหรือเปล่า เพราะว่าตอนผมทำอ่ะ ผมทำค่อนข้างนานเลย แตก แตกตรงไหน บรรทัดนี้ โธ่เอ้ย <laughs> ผมลืมเขียนตัวหนึ่ง โอเค นั่นน่ะสิ ผมยังว่าอยู่ทำไม นี่ไง ผมลืมใส่ตัวนี้ มันเลย มันก่อนหน้านี้มันไม่ขึ้น ถ้าอาจารย์ย้อนกลับไปดู เห็นไหมพารามิเตอร์ของผม มันจะเห็นว่าข้างหน้าวรรคแรกอ่ะเป็น string ข้างหลังเป็น integer ตามที่ผมบอก สาเหตุที่ตัวก่อนหน้านี้มันไม่ขึ้นเพราะผมลืมใส่ตัวนี้ ตอนนี้ผมก็ run ติดละ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ขึ้นมา ก็จะเห็นได้ว่า number ของผม maximum ของผม ค่ารวมของผม อันนี้ค่ารวมคือผมใส่เพิ่มแบบแถมให้อาจารย์เฉยๆแล้วก็มีค่าเฉลี่ยให้อาจารย์ แล้วก็มี ID ตามด้วยคะแนน เรียงลำดับ ตอนนี้ยังไม่ได้เรียงจากมากไปน้อยนะ เดี๋ยวผมเช็คก่อน อ๋อ มันเรียงแค่ฝั่งซ้าย ตอนนี้ของผมมันเรียงแค่ฝั่งซ้าย เดี๋ยวผมต้องแก้แป๊บหนึ่ง สักครู่นะครับอาจารย์ ผมเอาเป็น แป๊บนึงนะ ผมลองเทคอันนี้เข้าไปก่อน แป๊บนึง ผมขอเช็คก่อน โอเค ถูกต้องอะแค่นี้ของผมก็จะเรียงเป็นจากมากไปน้อยอยู่ไหนนะ อยู่นี่ เนี่ย ก็ตามนี้เลย ตะกี้ผมลืมใส่ตัวนี้เหมือนกัน ผมลืมใส่ bracket ให้มันนับจำนวน ชิบชับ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  ก็จะสังเกตได้ว่าไม่มีอะไรผิดพลาดเลย ถ้าผมไม่ใส่หนึ่งมันก็จะนับแค่ฝั่งซ้ายว่าอันไหนมากที่สุด แต่พอผมใส่หนึ่งเข้ามา หมายความว่าค่านี้ผมจะเก็บไป ก็เอาเป็นค่าฝั่งขวาเป็นหลัก ไม่ว่าฝั่งซ้ายมันจะสเปะสปะกันแค่ไหน ไม่ว่า เห็นไหม ตัวนี้ก็ไม่ได้มากกว่าตัวนี้ อะไรประมาณนั้น ก็คือผมจะเอาค่าขวาเป็นหลัก ประมาณนั้นเลย ก็จะประมาณนี้ครับผม เสร็จยังอ่ะ เดี๋ยวผมขอดูโจทย์อาจารย์ก่อนนะครับ อ๋อ เสร็จแล้ว แล้วผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม อาจจะพูดยาวไปหน่อยนะครับผมต้องการให้แบบอาจารย์เข้าใจในสิ่งที่ผมคิด เพราะว่าผมก็ ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ <laughs> ไม่รู้ครับผม เพราะว่าผมไม่ได้เขียน ไม่ได้ถนัด Python เพราะว่าผมแบบทำนู่นทำนั่นทำนี่ไปเยอะ อะไรประมาณนั้นครับผม ฟึบแล้วผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับผม